โอ
โอ้โห้
ยเขายังชั่ว
เอาพี่ร้องได้อ๋อโอเคเพราะผมไม่รู้จัก
อ้าวเหรอ
<laughs> โอ้โหผมไม่รู้จัก
เห็นใครต่อใครที่เขาจับมือเกี่ยวกัน
สวัสดีครับ
ผมโต้ผมปองผมโต้ผมปิงปอง
ผม โอเคเราต้องลองทุก อี พี นะฮะเพราะเดี๋ยวคนทวง
ครับ ครับ
คลิปนี้จะให้พี่โต้กับพี่ปิงปองอ่ะมาร้องคาราโอเกะปี สองพัน กัน แต่ว่าห้ามดูเนื้อเพลงไม่มีเนื้อเพลงให้ดูให้ร้องให้ถูกเนื้อมีกติกาก็คือว่าจะเปิดเพลงให้ร้องโดยที่จะบอกชื่อเพลงก่อนแล้วก็บอกชื่อศิลปินแล้วก็ให้ร้องเป็นท่อนสั้นๆเป็นท่อนก่อนถึงท่อนฮุก
ครับ ครับ
เดี๋ยวตอนไปนั่งตรงนั้นก็พอบอกชื่อเพลงก็เลือกกันบัฟกันได้ว่าจะส่งใครไปอันนี้เป็น mission ของ POPมั้ย อีกคนนึงก็นั่งลุ้นอยู่ข้างหลังว่าจะถูกหรือเปล่า
อื
อ๋อ
ม เนื้อร้องตัวจริง
ตอนสุดท้ายจะบอกว่าถูกกี่เพลงผิดกี่จุดกี่เพลง
โอ้โหเป็นจุดเลย
อืมอ่ะ
อ่าไปค่ะประจำที่ค่ะ
ครับ
เพลงแรกคือเพลงอะไรคะ
เพลงไม่กล้าบอกเธอของโจกับก้อง
เอาไงให้ผมไปปะล่ะ
โอ้โหอันนี้ผมก็สบายแต่ผมก็ให้คุณไปอยู่ดี
เออ
โต้มั่นใจไหม
เอาให้ถูกทุกคำนะ
มั่นใจไหมเหรอไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน่าจะได้อยู่
เดี๋ยวจะเริ่มเช็คแล้ว
อ่า
โอ้โห ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้
คิดตรึกตรองอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่ง ที่มันซ่านมันซึ้งอยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอแล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจโปรดจงได้เอ่ยคำ เธอบอก
หมดแล้ว
จบแล้ว
ถูกแล้วค่ะ
ถูกทุกคำเลยวะ เอ้ยก็ไม่ยากนี่หว่าเพลงต่อไป
เพลงต่อไปเลยไหมคะ
โอเคครับ
ครับ
เพลงคนที่ถูกรักบอดี้สแลม
อ๋อผมให้พี่อันนี้ผมรู้ได้แน่ผมบอกเลยผมร้องได้พี่ลอง
แล้วคิดว่าผมร้องได้เหรอ
ผมคิดผมผมร้องได้ไงผมเลยพี่ออกไป
ผมไม่มีความมั่นใจเลยเพลงนี้
อ๋องั้นเชิญเลยครับ
โอ้โหทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวมันจะไม่
ตายแล้ว
challenge นะ
ไม่ใช่ จะทำตัวมิตูน แล้วกูจะร้องได้เหรอ
intro ยาวเหมือนกันนะ
ใช่ ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ผิดหวังมาชิโซตั้งกี่ครั้ง ลมปัดจับเฮ้ยเนื้อลองว่าไง จะไม่ได้แล้ว อย่างนี้
เฮ้ยผมนึกว่าพี่จะจำได้เนี่ยเดี๋ยวได้
โต้จะลองแก้มือไหม
เพลงเนี้ย
ตรงไม่ได้คะแนนอยู่แล้ว มั่นใจไหม
มั่นใจมากบริษัทผมชอบมากเลย
โอ้โห แล้วก็ไม่ออกไปร้องเองวะ
โอเค ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หนก็รักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหนจะได้ใจเจอใครสักทีแค่อยากเป็นคนที่ถูกตื้อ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 อยากเห็นคนไทยบินได้
แม่
คำหนึ่ง
จริงเหรอ
จริง
เอ้าผิดคำเอ้
เฮ้ย
ย
คำคำว่าอะไรช่วงไหน
ตรงเมื่อ โต้ร้องเป็นก่อ ก่อรักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง
ความหมายมันเหมือนกันนะ
เฮ้ยเคารพเคารพคนแต่งหน่อยเคารพคนแต่งหน่อย
ขอโทษครับพี่ตูน
เพลงที่สามด้วยความคิดถึงรักของดราม่าสตรีม
โอ้ย
อะไรคะ
ผมไม่รู้จักชื่อวงด้วยซ้ำ
ผมมารู้จักผมชอบด้วยโอ้โหตายแล้วผมก็ได้แต่ว่า
มันต้องพี่แล้วล่ะ
แต่ผมก็จำได้ไม่หมดหรอก
ลองดู
อ่ะเหมือนเดิม
อาจจะผิดคำเดียวเหมือนผมก็ได้
ตรงไหนไม่ได้เราก็ใช้ภาษานานาชาติ
มาสีโซอะ
ผิดอยู่แล้ว ด้วยความคิดถึง ท้องถึงถึงมา แค่อยากจะไปพบหน้า แล้วฉันก็มีน้ำตา ด้วยความคิดถึง แค่อยากจะไปเห็นหน้า หากว่าเธอนั้นคืนมา ได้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 เจอ
ผิดอยู่แล้ว
เพลงโคตรดีเสียงสูงปี๊ดจะไม่ควรคิดไปเอง
อ๋อดูรู้แค่ท่อนฮุกเออใช่ใช่อุ้ย
เพลงที่สี่
เพลงขอเป็นตัวเลือกของกลาค่ะ
เชี่ย ท่อนฮุกผมจำได้แต่ intro เนี่ยผมยังจำไม่ได้เริ่มมันยังไง intro มันขึ้นไง
โอ้โหนี่พยายามนึกเลยอ่ะ
intro มันขึ้นไง
ด้วยความคิด ตายแล้วไปหลอนกับเพลงเก่าเผื่อใจไว้ก่อน
อย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย
เออ
ฉันอาจตกเป็นจำเลยเรื่องทำเธอเสียใจอาจไม่เป็นดังเธอว่า
เธอฝัน
ที่เธอฝันหรือหวังอ่ะ
ที่ตั้งหากไม่เป็นอย่างเธอ
อาจ
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวอาจไม่เป็นอาจไม่เป็นแบบเธอฝันอาจไม่เป็นอาจไม่เป็นดังเธอฝันแล้วกัน
ฝันหรือหวังวะ เดี๋ยวหรือมึงร้องมึงก็ทำเป็นร้องไม่ชัดไป
อุ้ยแต่นี้ผิดคำเดียวนี่คือไม่ได้คะแนนเลยอะ
ไม่เป็นอย่างเธอฝัน
ตายแต่ผมร้องใช่ไหม
ต้องคุณนะครับ
เต้นแบบออดิชั่นนะ เพื่อใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย ฉันอาจตกเป็นจำเลยเรื่องทำเธอเสียใจ อาจไม่เป็นดังเธอฝันที่ตั้งใจวาดเอาไว้ ฉันคงต้องกลายเป็นผู้ร้ายทำลายเธอโอ้ไม่มั่นใจเลยอันเนี้ย อ้าวผิดคำไหนบ้าง
ฉันแอบตกเป็นจำเลยมีอีกมีอีก
มีอีกแอบ
หากไม่เป็นดั่งเธอหวัง
ไอ้ยาหวังของผมคำแรกถูกแล้วดิ
มีอีกมีอีก
มีอีกเหรอ
สุดท้ายคงต้องกลาย
อ๋อไม่มีคำว่าฉัน
โอ้สุดท้ายคงต้อง
ไม่ใช่ฉัน
สุดท้ายคงต้องกลายแต่ไม่เป็นไรยังไม่เสียใจเท่าของพี่ตูน
กลาย
เพลงที่ห้าเพลงทำอะไรสักอย่างของพี่ป้างนครินทร์
มีท่อนที่พี่นึกออกไหมที่อยู่ในนี้
ไม่มีเลย
เฮ้ยเฮ้ย นี่ผมมั่ว
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ฝ่ายคุณโต
นี่นะมันมันคำแรกมันว่าไงนะพี่หัวใจเต้นแรง
ใจหัวใจเต้นแรง
ผมร้องอีกแล้วเหรอ โหยไม่น่าลืมได้เลยเพลงนี้
หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
โอเคโอเค โอเค หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เจอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกิน จะ
เจอกันแล้ว
แล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม ถ้าเสียเธอไปก็คงชอกช้ำเย้ ผมไม่ได้ลืมนะแต่ผมคิดว่าเขาจะเว้นก่อนแล้วค่อยขึ้นไอ้เจ้ยเอ้ยงั้นก็ไม่ได้เดี๋ยวคำเนี้ย
อ๋อ
ได้
ถือว่าร้องถูกเนื้อ
เอ้ย
ได้สองข้อแล้วค่ะ
จากกี่เพลงอะ
โอ
จากห้า
้
ยังไม่ครึ่งหนึ่ง
เลวร้ายชะมัดเลยพวกเรา
ต่อไปเพลงไว้ใจได้กาลานาคำ
ชี้
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีก
ปากแดงๆจะไว้ใจได้แกผมจำ intro ได้กิ้งกิ้งเสียงเสียงกระดิ่งจักรยานแค่นั้นเลย
ใช่ ตุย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 
ดื้อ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 อะไรสักอย่าง
อืม
ได้ยิงฉุบกัน
ยิงฉุบเลย
เหมือนจะรู้เท่าๆกัน
แพ้ออกไปแล้วกัน
โอเคเป่ายิงฉุบ
พอ
ขอเชิญครับ
นี่ไงเห็นป่ะกระดิ่งผมบอกแล้ว ตึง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  แต่ก่อนแต่ไรเปิ้นก็ไปด้วยกัน เลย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 กันถึงมาฉันหัวใจ สาวชาวกรุงก็บ่ได้เมีย ได้
เออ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 
ได้ถึงกาได้กา
เอ
อะไร
ลิปซิงแล้วล่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
I love you so much too much very much
อุ้ยลืมจริงๆแบบลืมเลย
ถูกแค่ท่อนขึ้นคำเดียว
แต่ก่อนแต่ไรแค่นี้เลย
เพลงต่อไปง่ายอยู่เพลงคนที่ไม่เข้าตาแคลอรี่บาบา
แคลอรี่บาบาแคลอรี่บาบาแคลอรี่บาบา
ก็พี่ป๊อปไง
จะมีใครใครละผมเคยร้องด้วยเพลงเนี้ย
ใช่ใช่ ทำไมเราจำท่อนเวิร์ดกันไม่ค่อยได้เลยวะ
ใจ ฉันเคยผมบอกพี่ตูนว่ะ
จะกินจะเดินจะนอนจะจะหาวเหรอ
หาวทำไมล่ะ
จะหนาวเหรอจะเหงา
ก็เหงาจะกินจะเดินจะนั่งก็เหงาไม่มีใครเคียงข้างกาย
อ๋อ เชี่ย
อยู่ดีก็หายไปจากผมผมเคยร้องด้วยเพลงเนี้ย
แต่พี่ต้องร้องแล้วอันเนี้ยผมไปไปไม่รอดจริงๆ
ผมก็ไม่ได้คะแนน มั่วเนื้ออีกแล้วกู เห็นใครต่อใครที่เขาจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ไม่มีไม่เป็นไม่เคยอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ เห็นใครที่เขากันเนื้องอเรา เละ
ผิดเยอะ
ไม่เหลือเละเทะ
แล้วจะกินจะเดินมีฮะ
มีมีมี
มีจะอยู่สุดท้ายสุดท้ายเลย
อ๋อจะกินจะเดินจะนอนจะหาวะ
จะ
จะเหงา
อ๋อจะ
ก็เหงา
งั้นต่อไปเพลงถามใจของซูเปอร์กลู
โอ
โอ้โห้
ยเขายังชั่ว
อ๋อพี่ลองได้เหรออ๋อโอเคเพราะผมไม่รู้จัก
อ้าวเหรอ
โอ้โหผมไม่รู้จักถามใจ
แค่อยากจะถามเธอหน่อยเฮ้ยโอเคก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่
เออ
คิดว่าเธอคงรู้ดีรักที่มีเธอจึงไม่ค่อยมั่นใจในรักเราโอ้ย ก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่ก็มีก็มีก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่
เหมือนเดินสวดอะไรสักอย่าง
โอ้ยเอาเฮียอันนี่ให้หายเลย
ก็มีสิ่งหนึ่งก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่ก็มีสิ่งหนึ่งนะ
ก็มีสิ่ง โอ้ยแล้ว intro ยาวอีกต่างหาก
อ๋อนี่ intro
ใช่เพลงยุคนั้น intro มันยาวทั้งนั้นน่ะ
ก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่
ใจอยู่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่ และคิดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่ารักที่มีให้เธอน้อยเกินไป เธอจึงไม่เคยแน่ใจในรักเรา เธอ
ถูก
ได้แต้มแล้วเห็นไหม
ไปเพลงสุดท้าย
โอ้
เพลงเลี้ยงส่งโซคู
เธอไปไม่ลาสักคำ
สักคำไม่ทันได้เตรียมใจ
ไม่ทันได้เตรียมใจร้องด้วยกันเลยป่ะ
เออ
มา เดี๋ยวเดี๋ยว
โยโยโย
โยโย่
แล้วก็ลืม
วู
เธอไป
เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจมันกินมันนอนไม่ได้น้ำตาลยังขมปากทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตายดังเสือที่มันหมดสิ้นลายเจ็บมาจนถึงวันนี้
คิดว่าถูกไหม
คิดว่าถูกที่ร้องเมื่อกี้เนี่ยถูกแน่นอน
ถูก
ถูกค่ะ
เออ
สรุปป๊อปมั้ยได้ไป
สี่ผมนับอยู่
สี่คะแนนจากเก้า
แอบเศร้าหนึ่ง
ยากไหมยากไหมร้องเพลงไม่มีเนื้อ
มันลืมอ่ะมัน
ลืม
มันลืมอ่ะบอกไม่ถูก
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วคือเราทุกคนเราจะรู้สึกว่าเพลงอ่ะเราจะจำเมโลดี้เป็นหลัก
อืม อ๋อใช่ใช่
ขนาดผมเป็นคนแต่งเพลงอ่ะผมยังมีปัญหาเรื่องนี้เลยแบบพวกก็แต่แล้วจะหวังฝันอะไรอย่างเงี้ย
บางทีบางคำความหมายมันใช้แทนกันได้ใช่ไหม
ใช่ ครับผมแต่มันเป็นธรรมชาติลองกลับไปเล่นกันเองที่บ้านดูก็ได้ครับผมมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพลงที่คุณชอบจริงๆแล้วร้องเป็นประจำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีหายลอสๆไปแบบมาซีโบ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 เกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็ถ้าทางบ้านมีกิจกรรมอะไรนะครับรู้สึกว่าเราเล่นแล้วน่าจะบันเทิงดีนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมอยากให้ทำอะไรบอกได้นะครับเดี๋ยวป๊อปมั้ยจะลองทำกันดูนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ
ครับผม อายว่ะผมไม่วันนี้อะไรละไปเงียบๆดีกว่า
Popมั้ย